อย่างเดียวอ่าเดี๋ยวเตรียม
อ่า
อ่าครูจะตบแล้วย่อไว้ อ่าเร็วมาตั้งให้ได้มาหาครูดี
อืม
เอาเร็วน่ายืนเซอร์แล้วเมื่อกี้นี่
อ่า
อ่ารับเร็ว
ขับไปเร็วมีนา
ลิเบโร่ทำไมไม่วิ่ง
เออเออพี่รวม
ลิเบโร่ต้องวิ่ง
ช่วยช่วยเขาเออ
นี่เข้าใจไหมครับเอาไหมเนี่ยอย่ายืนเซอร์สิครับ
เออนี่
ตายตาย
อืม
เร็ว
เปิด
เร็วมาอ่าดี เร็ว อ่าตั้งให้ลิเบโร่อ่าลิเบโร่ตั้งแล้วอ่ามาอ่าเตรียมรับ
เอาเล่น
เร็วตั้งมา อย่ายืนเซอร์ครับเร็ว ช่วยช่วยอ่ามาตัวตั้งมา ปล่อย โอ้ไม่ได้แล้วอ้าวอย่ายืนเซอร์สิครับเร็ว
อืม
อ้าวยืนไปไหนมา
มันจะไป
ยืนไปเร็วไป
ตามลูกไม่ต้องไปสนใจ
ตา
อืม
เอารับครับ
หูใครทำทำแบบนั้นวะอู้
เมื่อกี้เธอยืนดูครูเล่นนะเมื่อกี้เธอยืนดูครูเล่นเข้าใจไหม
เออ ไม่พร้อมเลยสักอย่างอ่ะเออ
ไปเลย
แล้วไอ้นี่กูก็ไม่เคยสอนไอ้ท่าแบบนี้เออ
อ้าวรับเล่นได้ถ้าของหนูน่ะ ไหนล่ะลูก มาเร็ว อ้าวเร็ว
พร้อมไหมไม่พร้อมเลยเห็นไหมเออ
เตรียมมาไหมเพราะเวลาเขาตกอ่ะเธอจะ
บิวลูก
เขาเล่นไม่ได้ เตรียมไว้นะอ้าวเล่นตัวตั้งไม่ต้องวิ่งเก็บลูก อ่ะเอ๊บโด่งไหมอ่ามาเตรียมรับครับ เร็ว ยิงบอลโล
เอาตั้งมีนาตั้ง
อ้าวรับครับ
เตรียมรับ
เร็วช่วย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 
อืม
อ้าวพออ้าวเร็วเร็ว
เร็ว
ตกตัวตั้งเธอไม่ต้องวิ่งตามลูกเขาเข้าใจไหมครับ นี่พอจะดูหนุ่ม อ้าวรับครับลิเบโร่เร็ว ลิเบโร่ไม่ยอมย่อเลยลิเบโร่ โอ้ยไม่อยู่ตรงกลางอยู่เนอะไม่ต้องกลัวถ้าลูกเลยหัวหนูหนูไม่ต้องไปรับเข้าใจไหมครับอย่าไม่อีกครับคอยรับลูกหยอดอย่างเดียว อ้าวเร็วมาตั้งให้เขาเอาตัวตั้งวิ่งมา เอาย่อครับ มาเลย ดี เร็วช่วย
นี่จับในมือดูอ่ะอู้
อ้าวรับครับเร็ว
อืม
ทำไมอึ๊บ เนี่ยทำไมเธอเล่นแต่มือเดียวล่ะเธอไม่บังลูกล่ะ อย่าเล่นมือเดียวสิครับ นะ
ไม่พร้อมเลยเขาไม่รู้จะไปทางไหนเธอก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมมาคุยเออ ตั้งขึ้นโอ้ตั้งให้นู่นน่ะตั้งมือตั้งเออ ตั้งให้นู่นน่ะตั้งให้มีนาอย่างเดียวอ่ะเธอมีหน้าที่ตั้งให้มีนาอย่างเดียว
เร็ว อ่ารับครับ เร็ว มาทำไมทางนี้ครับนู่นไปหาตัวตั้งครับ
เออ
เตรียมขยับมาหน้าสิเธอลิเบโร่ย่อลงลิเบโร่ ต่ำหน่อย เร็ว ตั้งไป
ตั้งไปหามีนา
อ่า
ทันว่าอ๋อมีโร